ครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับนสพนิติรัฐออนไลน์ทีมงานโจคาซอยผมออสพลีครับครับตอนนี้นะครับผมว่ายืนอยู่ระหว่างสะพานพุทธนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันขอขมาพระแม่น้ำคงคานะครับ ซึ่งหลาย ๆ คนนะครับก็จะมา อ่าพี่น้องพ่อแม่ลูกเต้านะครับ มา ทำ อ่ามามาลอยกระทงนะครับ ซึ่งมาขอขมากับแม่น้ำคงคานะครับ เดี๋ยวผมจะอ่าพาไปดูบรรยากาศอ่า ภายในอ่า สะพานพุทธนะครับ ว่า ด้านในเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวตามไปดูมาบ้างครับ
เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สถานีตำรวจนครบาลบุปผาราม อบรมปล่อยแถวเจ้าหน้าที่ตำรวจและอาสาสมัครตำรวจบ้าน จัดตั้งกองอำนวยการเพื่อป้องกันเหตุให้กับพี่น้องประชาชน ในวันลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นประเพณีโบราณจัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ขอขมาต่อแม่น้ำคงคา ส่วนใหญ่ชาวบ้านจะพาลูกหลานมาลอยกระทง ภายในกระทงจะมีดอกไม้ธูปเทียน บางคนจะตัดเล็บหรือผมใส่ไปพร้อมกับเงิน เพื่อสะเดาะเคราะห์ให้ลอยไปกับสายน้ำ ออสพันลีรายงาน
หมดเวลาลงนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับว่าผมจะไปลงพื้นที่ที่ไหนและนำข้อมูลข่าวสารอะไรมาฝากพี่น้องกันครับช่วงนี้ก็สวัสดีครับ